เอง
เลยครับนะครับ 1 2 3
ขออนุญาตกล้องใหญ่ด้วยนะครับ 1 2 3ขอบคุณครับ
กล้องตรงกลางครับ 1 2 3
แต่ไม่เป็นไรเรื่องน้อย
รถพักหนึ่งรถพักรถพัก
กรรมการมีเป็นกิโลยาวเป็นกิโลถ่ายยาก ประธานมา ไม่ต้องถ่าย
พร้อมนะครับ 1 2 ยากนะครับ 1 2 3ครับ
เดี๋ยวเขาจัดให้เรียบร้อย เรียบร้อยไหม
ขออนุญาตสูงขึ้นนิดนึงนะครับพร้อมนะครับ 1 2 3ครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
มาข้างหน้านะครับคุณป้าเชิญ
พอไปทำอะไร ไม่ใช่ภารกิจ คือหน้าที่
ผ่านทาง Facebook Fanpage ของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งในขณะนี้นะคะ ทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่งานแถลงผลการดำเนินงานประจำปี 2565 และเป้าหมายการช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิตของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งในปี 2566 ณ มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครแห่งนี้ ดิฉันเกรซ พัชสิตา อธิอนันตศักดิ์ อาสาสมัครศิลปินรหัสเรียกขาน 133 รับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีค่ะ เป้าหมายของมูลนิธินะคะ คือการช่วยชีวิต รักษาชีวิตและสร้างชีวิต อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นสโลแกนที่ทุกท่านน่าจะทราบกันดีนะคะจำติดหูเลยทีเดียวค่ะ มูลนิธิมีการดำเนินงานมาหลายปีและสโลแกนแห่งนี้ก็เป็นที่ประจักษ์ดีแก่ทุกท่านนะคะ ในโอกาสต่อไปนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณวิเชียร เตชะไพบูลย์ประธานกรรมการมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ให้เกียรติขึ้นมาแถลงผลการดำเนินงาน ประจำปี 2565 และเป้าหมายการช่วยชีวิต รักษาชีวิต และสร้างชีวิตของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งในปี 2566 เชิญค่ะ
ครับ เรียน ท่านผู้มีอุปการะคุณ ท่านผู้มีจิตศรัทธา ท่านที่มีจิตกุศลเพื่อส่วนรวม ท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ในนามของมูลนิธิป่อเต็กเซี่ยงตึง ผมนายวิเชียร เตชะไพบูลย์ ประธานกรรมการ พร้อมด้วย คณะกรรมการ ผู้ช่วยกรรมการ ผู้บริหารมูลนิธิ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความเป็นยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ในวันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ได้จัดการแถลงผลการ ดำเนินงานช่วยเหลือสังคม ในรอบปีที่ผ่านมาคือปี พ.ศ. 2565 ให้สาธารณชนทั่วไปได้รับทราบว่า เงินบริจาคของท่าน ผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีจิตกุศลเพื่อส่วนรวม ร่วมกัน สร้างสาธารณกุศล ช่วยเหลือสังคมตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างไรบ้าง มูลนิธิ ป่อเต็กตึ๊งเปรียบเสมือนสะพานบุญ ระหว่าง ผู้มีจิตศรัทธา และผู้รอ ความช่วยเหลือ นะครับ ก็เป็นการลดความเหลื่อมล้ำ ของสังคม มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มี ชื่อเต็มนะครับเรียกว่า หัวเที่ยวป่อเต็กเสี่ยงตึง ความหมายก็คือ ชาวจีนพ้นทะเล ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ด้วยการกระทำความดี เป็นองค์กรสาธารณกุศลที่ไม่แสวงหาผลกำไร มุ่งมั่นช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ บำรุงสุข ช่วยเหลือสังคมไทยมายาวนานกว่า113 ปี โดยไม่เลือก ชนชั้นวรรณะ ศาสนา อย่างครบวงจร ภายใต้ปณิธาน ช่วยชีวิต รักษาชีวิต และสร้างชีวิต ในการขับเคลื่อนปณิธานดังกล่าว มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มีหน่วยงานในเครือ ที่ได้ร่วมกันทำงานเพื่อให้ปณิธาน ช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต บรรลุเป้าหมาย ได้แก่หนึ่งคือโรงพยาบาลหัวเฉียว ซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ทันสมัย ระดับตติยภูมิ ได้รับ การยกย่องจาก กระทรวง ในระดับ HA หมายถึงว่า Hospital Accreditation ครับ มีเตียงรองรับผู้ป่วย 338 เตียง และมีศูนย์ไตเทียมขนาดใหญ่ที่มีประสิทธิภาพสูง ขณะนี้เรามีอยู่ 55 เครื่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีผู้มาใช้บริการนะครับ ประมาณ 3,000 ครั้ง นะครับ ต่อเดือนนะครับ แล้วก็ทางมูลนิธิก็ได้สนับสนุนผู้ที่ เรียกว่ายากไร้นะครับในการฟอกไตเนี่ย ตกราวเดือนละประมาณ 1,500,000 บาท นะครับ เรามีศูนย์อยู่ทั้งหมด 8 ศูนย์ด้วยกันนะครับ ที่ มี อย่างเช่นตัวอย่างจักษุ ซึ่งรักษาตานะครับทันตแพทย์ ศูนย์ หลอดเลือด เลี้ยงหัวใจนะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง มีผู้มาใช้บริการ ปีหนึ่งตกประมาณ 720,000 ครับ แล้วเราโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรามีตึก รองรับ คนไข้ประเภทประกันสังคมโดยเฉพาะ นะครับ เรามีสมาชิก ประกันสังคมประมาณเกินกว่า 150,000 นะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือบทบาทของทางโรงพยาบาลหัวเฉียว ซึ่งกำลัง เพียงแต่รายงานให้ท่านทั้งหลายรับทราบนะ
สูงนะคะ เรียกได้ว่าตลอดปี 2565 ค่ะ
เขาหันว่าผู้ด้อยโอกาสเลี้ยงลูกคนเดียวเจ้าลูกก็ มันตายละมา3 ขวบก็น้องก่อนน้องน้อยนะ
แต่ก็จะเอาไปต่อยอดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็คงจะมีอาชีพนี้ขึ้นมาบ้าง
ไม่ต้องไปโรงพยาบาลมาทีเดียวครบเลยนะครับ
ป่อเต็กตึ๊งพัฒนาสังคมอะไรไปสำรวจดูถึงที่เห็นสภาพเห็นอะไรตามความเป็นจริง
รับของจากมูลนิธิชาวบ้านก็ภูมิใจและขอบคุณทางมูลนิธิมากครับ
เจ้าก็อยากจะได้จักเนี่ยเวลาเขามาจ้างนิดนั่นนิดนี่เจ้าก็จะได้ยิบใจดีที่สุดเลยเจ้า ที่เขามอบของมาให้มูลนิธิ ขอบคุณทุกคนเลยเจ้า
ขอเครื่องซักผ้ากับเตารีดแค่นั้นเองเป็นทุนเป็นเงินลุงบอกอยากได้เงินอยากได้อุปกรณ์ทำมาหากินขอบคุณที่มองเห็นผู้ด้อยโอกาสอย่างแท้จริงที่ไม่ปล่อยผ่านไป ค่ะแล้วก็จะรักษาโอกาสดีๆนี้ไว้ที่สิ่งที่มอบให้
เอาลูกก็จริงๆเจ้าคนไป หาบ้านเจ้าเขาก็ว่าเขาจะเอาให้ช่วยเหลือ นี่เอาจักอย่างนั้นนี่ บอกว่าช่วยเหลือภูมิใจก็น่ารักก็ยังเขาว่ามาช่วยเหลือจัก ดีใจเจ้า
ป้าก็ดีใจนะคะที่ได้ของมานะคะก็ขอบทุกหน่วยงานเลยค่ะที่มาช่วยเหลือป้านะคะป้าดีใจมากค่ะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่มาช่วยป้านะคะ
รบกวนถอดแมสหนึ่งรูปนะคะ
มันตั้งชื่อมันไม่ได้เหรอ
ไหนแล้ววะ
อะไรก็พร้อมหมด ไม่พร้อม ไปช่วยอะไร
ใช้โชว์หรือใช้จริง
ใช้จริงครับ
ใช้จริง
จะใช้ แล้วก็แมว
เมื่อกี้ที่ฉันชวนเขาได้